พี่น้องอาการของเพื่อนดีขึ้นสํดายเนาะเบึงน้ากันสลอยกสิมาถามอาการแล้วกสิมาอัปเดตเบื้องเ่ือน,นี่แ่ะพี่น้องเบื้องพอยางก็ยังใส่มากันเท่าแบ้นมีคือเกาจุสบายดีท่านผู้ชมทุกทุกทานมือวานนี้กลับมาพบกับสาวลอยสเนลคือเกาพี่น้องจําได้บอสาวลอยซื้อฝากกระจาดมาให้ขอบคัวที่ผู้ตกต้นกระบก เอาอนันเพ่งพี่น้องเพื่อนใ่แล้วแอมแอมฝาเรียบร้อยแล้วพี่น้องก็คือสหลอยได้เข้ามากกระเป๋านึงอันนี้ก็ต้องคอมขขอบใจผู้ใหญ่ใจดีเนาะที่ฝากเงินมาให้สหลอยซื้อเข่าซื้อเข่าไหวสหลอยขันว่าไปครอบครัวใดที่อึดยากก็คือเอาให้พี่น้องคือเพื่อนบ่มีเข้ากินก็คือเอาให้ก็เลยใหญ่ให้แบบนี้พี่น้องอันนี้ก็ต้องฝากขอบใจ ผู้ใหญ่ใจดีพี่น้องนี่สลอยกะได้มาและไปถามเบิ้งว่าเพื่อนอาการเพื่นดีจำได้แล้วตุกต้นไหมพี่น้องตุกต้นกระบกว่าเพื่อนดีจำได้แล้วเพื่อนปินปัวแบบไหนนะพี่น้องไปถามสลอยกันสิได้มาถามเพื่อนเนาะสบายดีสบายดีเป็นจะได้อาการไอ้อาุญาตขึ้นเฮือนเด้อเลยเป็นจะได้อาการเจ็บหลังเจ็บเอวตุกต้นกระบกเป็นอะไรใครๆนะใคร่ละเลยว่าเบิ้งเราแยกเส้นๆหรือไะ เมื่อยเจ็บจะเป็นปัวแบบไหเดี๋ยวนี้นะยังยังห่มเปลือกอันนั้นเปลือก้ห่มเปลือกแดงล่ะเปลือกแดงเปลือกดเนาะค่ะนี่ไข่แม่นบ่นี่ยังยังไข่สิคันนะไปไปไกลนี่ไข่เ็บยงก็ยังเจ็บยังใส่ไม่กันเท่าอันนี้อยู่พี่น้องไม่เท่าเจ้าก็ถือนี่บ่ได้ยงบ่ได้แม่นบ่เจ็บๆนี่เจ็บบดเวลาย่างอ่ะเจ็บบดเจ็บคอกระดูกนี่มก็ต้องกระโตเจ็บบ่ได้แห้งเดนี เจ็บแอลเจนี hmm. mm ่คนชิวเนาะอันนี้เกิดคอยกับโบฮู้ว่าพวกเจ้าเป่าโบได้เห็นะบบฮู้เนาะแต่ว่าส่วนใหญ่ค่ะเจ้าเจ็บแบบนี้เขาเจ้าไปเป่าดีได้เจ้าชื่ออะออกเยอะแบบพ่นพ่นไปออกว่าพ่นไหไรปะเจ้าเอาหักยาหนึ่งโฮมเอาส์พ่นออกเจ้าพ่นาพ่นเบาเอาขากยาอันแรงนั้น เพราะว่าตอนนี้เจ้ากระตุกไม้แล้วก็ขันว่าปิ้นปั่วฮะนะขันเป้าขันหย่างโมเพิ่นบีบเพิ่นนวดให้เพิ่นเป้าค่ะอัศดีไว้เป็นนจะได้ผู้น้อยกับโบโสบายโบเป็นไข้โบเป็นไข้จากมือล่ะสองมือให้แม่และเราโบสบายในตัวในตัวเราเนาะหมู่บ้านนี่ไปหาหน่อไม้นี่โอ้ยหายหายอะไอือเจ้าไปหาหน่อไม้ลูกไปน้ำเลยหรือเปล่ เจ้าหันไปหาเนือไม้นะถือพาเนาะก็ไปหาเนือไม้เป็นเดี๋ยวนี้เนี่ยอยากถามอาการว่าเป็นระดับเวลาบ่ผัวบ่ผ uh, ัวกับบุษบายเนาะเจ้าก็ถ ah ือพาลูกกันยังน้อยทั้งสองคนเนาะเขาทำสัมปาอาหารกันกินหากันอะไรไปหิรินอะไรหามาสูครอบครัวเห็นได้เวลาจใจเวลาทุบึ้นเราเวลาอดเวลาจ้าเห็นไี้เขากนเขาไม่กินเขอย่างนั้นด้วยสล็โล เข้าคอยให้อะยังอยู่บ่เออยังอยู่เนาะเฮาหันเป็นห่วงเจ้าว่ะยันแบบ่าคอยเขาคืดแนวนี้ก็คอยจเว่าวเนาะว่ะผัวเจ้าหันบบสบายป่วยแล้ววันนี้เจ้าผัดถือผ้าอีกผ้าพานไมยตลอดเลื่อนานไมเจ้าลูกกบผัดยังน้อยเนาะซอคัดเขาก็เลยเอาได้เข้ามาให้เจ้าอีกกระสอบนึงนะ แต่พี่น้องสลอยซื้อให้กระสอบนั้นหันยังอยู่พี่น้องเขายังกระสอบหนึ่งเนาะยังกินไปแล้วมันบ่ค่ะแก้แล้วเออเอออันนี้ก็เอาไว้เอาไว้เพราะว่าผัวเจ้ายังบ่สบายกันยังหาเงินหาคำบ่ได้เื่อเจ้ามีแต่เจ้าแล้วนาะไปหาน้อไม้หาน้อไม้พักู้พัปลากระปิ่นบ่ไปชอดน้ำประได้เอาให้ตลอดเลยหาน้อไม้มันฮักฮักฮักอะไรเขี้ยวมาเนาะอยู่ใกล้ๆนี่เนาะไไไไปปปเเเเเฝฝ้้้าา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 มมมนนะะ่ เราเที่ยวไปเที่ยวมาพ่อไปซื้อมานี่กับพัวกับเจ็บลูกกับให้ตลาดนี่เอาไว้นำปูนำยางก็คือเพื่อนกับเฮดเวียกเนาะอุ้มลูกอุ้มมาได้เนาะม่ได้แบบนั้นผัวก็อุ้มลูกมาได้เนี่ยัวได้มเห็นดังนี่ก็ยังชัดอยู่มือครับเราสั่นเนาะสั่นทุบๆๆว่าแล้วมันเกี่ยวกับเส้นกับอินเดีอันนี้นะเพราะว่ามันมีเคสหนึ่งของน้องทรายข่อยอันตุกต้นไม้ตุกต้นเอาเพิ่งคือกันช่งปีแล้วแอลฮักเลยแต่ว่า บอลนุญาตเนาะเราจะเนียวออกมาตลอดเลยอันนั้นนะขี่กับบอลเนียวกับบอลขี่กับบอลเนียวกับบอลเลยอะไรที่เดือดเลยแล้วฮะขี่ไปเรียวนี่เนียวบอลกระหูกเออเขาเข้าใจแบบว่ามันจะบอลเนียวออกตลอดเลยวะหรือว่าแอะไรแบบตลอดเลยออกตลอดเลยนียมันมันออกเองเลยบอลบัดบอลที่งอเงี้ยกันกั้นอยู่ป่ะเออกั้นอยู่เออเราบอลได้เปลี่ยนแบบนั้นซะก็คือผู้นั้นอะกั้นเนียวไปอยู่มันจะไหลออกคือเปิดน้ำทิ่มใบน้ำออกเลยผู้นั้นนนะคอยก็เลยเป็นห่วงเจ้าว่า คือว่าแล้วเนาะคันว่าคือคันถ้าเจ้าไปฟินไปป่วไปเป้า<ม>ไปอย่างะนะมันกะหน้าซีดีขึ้นวไไ้ไบเพราะบาเจ้ากระหา่ากระตกแน่เนาะ<ม>ลูกเป็นไข้วัดเพราตาก<ไ>ฝนตากแดดเด้แม่ก็คือว่าแล้วถือพาได้หาเดือนละท่งยังบ่เคยไปฟาก<ม>ลูก<ม> <พา S 2> แก่ผู้หญิงผู้ชายบ่ฮู้ื้อนี่เลยผู้หญิงผู้ชายก็บ่ฮู้เลยไปอะไราปวดเจ็บเลยไปเลยทางมา เก่าไปยุ่หมอเนาะไปฝากเธอหนึ่งฝากคลองเธอเดี่ยวแล้วก็แล้วเลยเล้วเลยเขาให้ไปเดือนละเทื่อมันเขาบ่ให้ไปอีกมันเป็นพยองพยัดไปอยู่ชั้นหนึ่งกับโอยากไปเสี้ยงอ่ะนะคือเอ้ยเหาหันยังไปอยู่แต่เขาคือว่าเลยกับไก่ได้ล่าห้องโมห้องมอกับไก่คือเดี๋ยวนี้สะรอยหันอยากมาอัปเดตให้พี่น้องเพี่นเบิงผู้ใหญ่ใจดีเพี่นซื้อฝากกับจานนี่ให้อันนี้มันไฟแอมให้นี่นะจ้างเขาให้เขาแทน แพนมันเรือนะตัวมันเลือแล้วให้เขาเออพราะว่าคอยซื้อมาไก่ด้วยเนาะเลือชองแพนแต่เขาเอายางแพนนึงเขาชิเพ็ดประตูนี่แพนหนึ่งให้เขาใครแน่เขากันซอยกันเนาะอันที่ว่ากัคือแบบแพนมันเลือแล้วก็เจ้าเอาแบบไม่ได้ให้เงินให้คำเอาตัวฝากระจาดนี่เหลือสลอยซื้อกก่พี่น้องก็คือดีใจายที่ผลไม่ได้หัวแล้วเนาะบาทนี้เนาะเจ้า พาลูกกินข้าวกินน้ำกับยังเลยนี่เห็นนึ่งกล้วยย่างไม่กินข้าวยังไม่กินข้าวชีไปติีเกียงน้ำไม้ฮะเจะไปหาหน้าไม้มาบ่นีเอาว่าเอากล้วยเพิ่ดไปเอากล้วยอยู่ชวนเออไปเอากล้วยมะนึ่งมะนึ่งให้ลูกกินเอให้ลูกกินเออเอากล้วยเจ้าหันไปผู้เดียวเอาลูกไว้กระพุ้บเอานึงเอาหน้าไม้ลูกให้ผัวอะไรแคบกัญชีว้าก่าพี่น้องคือเดี๋ยวนี้นะเราเพิ่งแต่เราเอง เพ่งแต่เมียผู้ดีเวาผัวก็ยังเห็นอย่างบบได้อเอาลูกกันยังอุ้มลูกบบได้ยางกันยังสีแบบคือว่าคือพี่น้องเห็นยางมันเจ็บเอวนี่เจ็บคาเมียก็ผัดถือผ้าอีกถือผ้าลูกท่องก็ห้าเดือนละคันสีบาก็มีแต่ว่าเขาแนะนําติมเว่าแล้วว่าอีกลูกคันได้สามคนแลละก็พ่อวันนี้บ่เอาลายคือว่าแะละอนาคตของเด็กน้อยก็สําคัญได้ก็คือถ้าเขาได้ลูกถ้าเขาเอาลูกเอาเมียมาเขาบ่มีอย่างให้เขาเขาก็ทุกทุกต่อไปอีก พอแม่ทุกแล้วลูกก็ทุกตื้มพัดผูมม้มันมีอย่างมันสมองเสือมันผู้จักเหตุจักหาเสือมันมีเป็นบ่หละเขาก็บ,บผู้อนาคตของเขาอันนี้นะมีแต่บ่าเขาก็ดีใจที่ได้เข้าให้แต่ต้องขอบคุบขอบใจผู้ใหญ่ใจดีฝากขอบใจในเรื่อยฝากขอบใจอวยพรให้เพื่อนเจ้าผู้ใหญ่พยยเพื่อนก็เห็นก็เห็นแบบว่าครอบครัวใดที่ทุกข์ยากเขาก็มาเป็นสะพานบุญให้ นี่แหละพี่น้องสองร้อยสี่อัปเดตเบางเฮือนซานบรนซองให้เบิ้งอ่าแล้วฮอตขั้นใด้ไปเบิ้งน้ำสองร้อยพี่เราสะอาดสะอาดอยู่แล้วเราก็ทำความสะอาดดีอยู่พี่น้องก็คือเฮือนครัวเฮือนก็เราก็แยกเฮือนครัวอยู่ลุมคือปูเปื้อนนี่แหละพี่น้องใส่กระจาดแล้วแต่ก่อนก็คือเอาผ้านี่แอมคือว่าแล้วผ้านี่กระดูกเบิดแล้วนี่เนี่ยขาดหมดแล้ะเอาออกจากเฮือนนี่แหละ ได้แล้วพี่น้องเลย้ยเอยจ้าก็ถือว่าเรือหลายไ้้นอะเราจุดใส่ก่พูเน้อเรือหลายเขาซื้อเพื่ออีรีเขาซื้อ้องเอ้ยขอบคกขอบใจผู้ใหญ่ใจดีที่ฝากเงินมาห้ยสลอยเป็นสะพานบุญให้ขอบครัวที่เพิ่นนอนหัวนอนกับระบาดระแวงคือฝนตกกำลังรับฟันดีกะ ไปเห็นเวียเห็นงานกับเมื่อยพ,อ,พอแห้งละพี่น้องนอนรับฟังเสียงฝนดีๆฝนตกหำกับภาวาเปียกเปียกกับตื่นเนาะพี่น้องเนาะก็ไม่ก็คุณยายจะดีกับขอให้บุญคำนํำสู้ขอให้สุขภาพแข็งแรงเจริญฮุ่งเฮงให้ร่ำให้รวยแหละพี่น้องลยขอให้สุขภาพและที่สำคัญกับเงินซันบรลชองพนกะถือว่าเล้แล้วแต่ก่อนพนวอาโอ้ยนอนกับฝนพระเาซันหอบลูกหอบเต้าหนีเข้าเจ๊ได้แล้วพี่น้องเอ้ คายแต่เรากะเนี่ยเคลื่อนัวนี่แหละพี่น้องที่สำคัญน้ำใจเป็นอันประเสริฐนี่พูละเ็กพละน่อยก็คือซอยๆกันแต่ซีเพิ่นกะได้ก็เป็นอันยิ่งใหญ่อันนึงเพิ่นกะปลูกพักปลูกมีลูกบ่สมบายที่ไปทาอาการลูกเพิ่นตติมอีกพี่น้องลูกหะนะให้กินยุกกินหยาอยู่บ่กินอยู่กินละตี เอาอยาให้ลูกกินให้มันถึกสมองทุกๆุกสี่สมองเลยกินยาแล้วเวลาเราเป็นไข้แหละเอาผ้าจุ่มน้ามันเซ็้ตัวเล็กน้อยคิงมันแหมนะมันห้อนนะจะเอาผ้าจุบน้านะเซ็้ตัวคันท่าจะห่มผ้าให้ลูกหนาวมันบอกจะห่มผ้าให้ลูกซอกได้มันห้อนแล้วมันซอกแม่และห้อนแล้วซอกคันท่าว่าหฮอเซ็้ตัวให้นะเอาผ้าจุบน้าแล้วเซ็้ตัวให้ล้วบิซอกหมอเพิ่นเคยแนะนำบอกเรื่องแบบนี้ เคยอยู่เฮ็ดตามเพื่อนแล้วก็เอายาให้ลูกกินให้มันถึงสมองก่อนเสิเอายายลูกกินก็เอาเข้าให้ลูกกินก้อนเพราะว่ากระเพาะเด็กน้อยเด้กระเพาะมันก็กอออนยาน้ามตี้ให้ลูกกินนะยายานั่นยาเป็น่งยาเอียด <c oughs> อ๋อมันยาน้ามันละยาใส่บุนใช่น้า,นามันบ่ไม่ละ,ะให้เรากินเราเป็นไข้วัดเมือ่อยเมื่อยและนึ่งกล้วยนะให้เรากินกล้วยฮั่นแล้วนี่นะคุยว่าเราเจ็บคอนี่เราไอเราเจ็บคอ บ่ต้องให้เรากินหวานอีกเย็นก็บ่ให้เรากินกระแลมีอย่างไรยุดเลยตอนนี้นะใหตลอดเลยเจ้าสู้ๆต่อไปอาการทันมันก็ค่อยดีขึ้นนะมือเป็นบ่อรลือว่านี่อะไรค่อยๆดีดีขึ้นแต่ละมือเจ้าเขาก็เป็นห่วงเป็นไงผู้ใหญ่เพิ่นเห็นเพิ่นก็เป็นห่วงเป็นไงว่าโอ้จะลอยเอ้ยยังให้เราไปเป่าเด้เห็นเคสนั่นเคสนี่เพิ่นไปเป่าว่าใจก็เอา ไอ้ผู้เอวฮักแล้วก็ไปเอาเพิ่งขึ้นกันแหละแล้วก็ไปเป่าก็ดีขึ้นได้สองปีแล้วเราตกมาฮะนะแต่เราผัดบุมีเงินใส่คาคายแล้วก็เลยว่าบจ่ายเอาเงินให้แล้วก็เลยไปใส่คาคายกับเป่าแล้วก็ดีขึ้นเจ้าก็เลี้ยงเป็นเลี้ยงไก่เนาะเจ้าก็เลี้ยงไก่เนาะดีแล้วพี่น้องเอยเพิ่มกับมีมีไก่มีหยั่ง่าฉันจ้ะเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดเ้ยงตัวนึงเป็ดข้อยเห็นมันกำลังฟักไข่เป่าหรือบวนไข่เหรอฮะ ให้ดีใจเขากะเรื่องไกลกะดีเพื่อบ่ายามบุมมีเงินมีคำจะไปขายก็ได้เนาะเอาสู้ๆเด้อเขากะสิได้กลับและมาได้เข้าแล้วก็มาอัปเดตเฮือนในผู้ใหญ่พิ่นเบิ่งที่สำคัญเขาก็ได้เข้าให้เจ้าเขาเป็นห่วงคือว่าอะไรคือเบ้าไปเมื่อกี้นี่แหละว่าผัวผู้สมบายเนาะก่าหาเงินหาคำกับเได้ช่วงนี้เมียกับผดอผ้าลูกกันยังน้อยกับคัดกับโซ่เอาเขาให้กำลังใจสู้ต่อไปกลับก้อนบัหนีเจ้า เจ้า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 โอเคบายบาย